อันนี้เป็นโหลด จริงที่ศาลาใหญ่นะครับ ใช้ไฟอยู่ สี่สิบจุดห้า แอมป์ ตอนนี้กำลังเปิด อินเวอร์เตอร์ตัวแรกก่อน หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ นี้
ครับ
แป๊บหนึ่งเอาทีละตัว
รันละ
อ่า
ตัวนี้คือจริงเหรอ
ไม่ครับมันมันคือชุดของที่นี่ทั้งหมดเลย
ครับ อันนี้เป็นแอมป์จริงนะครับ อ่า ตอนนี้เครื่องทำงานแล้ว ตอนนี้ ลดลงแล้ว สามสิบเก้า สามสิบแปดจุดเก้า สามสิบแปด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดจุดสอง สามสิบหก สามสิบหกจุดห้า สามสิบหกจุดห้าจุดแปด สามสิบห้าจุดแปด สามสิบห้าจุดศูนย์ อ้าวแบงค์เปิดอีกตัวแบงค์ อันนี้ก็จะเปิดชุดใหญ่ เป็น พี ห้าสิบ ห้าพัน วัตต์ รออีกหนึ่งนาที ตอนนี้ตัวเล็กลดลงไป เจ็ดแอมป์ หกแอมป์กว่า ตัวนี้รอตัวใหญ่ ไฟเขียว อ่าครับ ตัว พี ห้าสิบ กำลังเช็ค ตอนนี้จะ กระแสนิ่งอยู่ที่ สามสิบสี่ แอมป์ ตัวนี้อ่าตัวนี้ ห้าพัน วัตต์เริ่มทำงานแล้ว สามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบ เหลือ สามสิบ แอมป์ ยี่สิบเก้า แอมป์ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ยี่สิบแปดจุดห้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบหกจุดแปด ยี่สิบห้าจุดห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ครับ ตอนนี้ เครื่องผลิต ไฟจากโซลาร์เซลล์เริ่มทำงานแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เหลืออยู่ ยี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับ จาก สี่สิบจุดห้า แอมป์นะครับ อันนี้เท่ากับเราลดค่าไฟไปครึ่งหนึ่ง นะครับ ครับ สองตัวนี้ หกพันหกร้อย วัตต์ นะครับ ตอนนี้ไฟนิ่งอยู่ เหลือที่ใช้ภายในศาลานะครับ ศาลาด้านล่าง ยี่สิบเอ็ด แอมป์